ไปตามหา เอาตัวกลับมา ให้เรา ไม่ว่าเป็นหรือตาย
ข้าจะบอกวิถีของพระองค์ต่อคนบาปให้คนบาปกลับเข้าหาท่านโปรดช่วยข้าจากกรรมที่ทำเลือดหลัง แล้วลิ้นของข้าจะขับร้องลำนำความชอบธรรมแห่งท่าน ปากข้าจะเปล่งถ้อยคำสรรเสริญพระองค์ไม่โปรดสัตว์บูชายัญมิฉะนั้นข้าจะมอบอีกพระองค์ยังไม่โปรดเครื่องเผาบูชา แต่ด้วยความศรัทธาของข้าพระองค์ที่มีต่อท่าน เราทุกคนณที่นี้ โปรดพระเป็นเจ้าอย่าทิ้งเราไป
อะไรท่าน
รอยแวมไพร์ไม่มีรูปแบบชุดหนึ่งอาจมี2 3 หรือ 4แต่นี่2เท้า2ชุด
คงเป็นรอยพวกแฟมิเลีย
แวมไพร์ไม่พาทาสของมันออกล่าเพราะเป็นตัวถ่วง รอยนี้ จะต้องเป็นอย่างอื่น รอยมุ่งขึ้นเหนือ
ทางด้านนั้นมีเขตคุมพิทักษ์
งั้นก็สืบจากตรงนั้น
เขตพิทักษ์ไนท์เชด แหล่งคนแปลกกับคนแป๊ก แต่เป็นยุคเสื่อม
เสื่อมหรือซ่าเราก็คงออกมาไม่ทันค่ำ ไม่มีผู้คุม เป็นแฟมิเลียมันผิดกฎหมายนี่
ไม่มีใครตามมาจับหรอก ตราบใดที่คนอาสาเอง
อาสางั้นเหรอ
ใช่พวกโลโซหน่อย ยิ่งพวกคนเร่ร่อนยิ่งอยากติดเชื้อ ผมไม่เคยคิดอยากเป็นสมุนแวมไพร์หรอกนะแต่คนเราอย่างว่าละร้อยพ่อพันแม่ ตราบใดที่ยังต่างคนต่างอยู่ ผมเองก็ไม่อยากยุ่ง
ที่นี่ไม่ต้อนรับนักบุญ เราได้รับการพิทักษ์แล้ว
เดี๋ยวผมคุยเอง เรามาตามหาหญิงสาวที่ถูกแวมไพร์จับมาเมื่อ4 คืนก่อน เข้ามาทางนี้
ไม่มีใครมาที่ไนท์เชด ซึ่งเราก็ชอบ มันสงบ เงียบกริบ
ดี เราก็ไม่ได้มาหาเรื่อง
พวกมันขับออกมา มันเอาไว้สร้างโรงถ้ำ
ทีนี้ก็รู้แล้วว่าผู้คุมไปไหน
ไม่อย่าไม่เข้ามาไม่เข้ามาเดี๋ยวเจ้านายโกรธขอละ
เด็กสาวอยู่ไหน
พูดอะไรครับข้าไม่รู้ ตอนนี้เจ้านายไม่ได้กินคนแล้วจริงๆนะดูสิดู
ผู้คุมไม่ใช่คนเหรอ
เห็นไหมดู
เธออยู่ไหน
ขอละขอ
เธออยู่ไหน
เวรแล้ว หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ประหยัดกระสุนไว้ เลือกมาจะเอาแบบไม้อ่อน ดีเลย ข้าก็ชอบไม้แข็งอยู่แล้ว บอกมามันเอาเด็กสาวไปไหน
นี่ยังไม่สาแก่ใจแกอีกเหรอ
บอกมา
มองไปรอบๆแกสิว่าแกทำอะไรพวกเขาพวกเขาเคยครอบครองที่นี่เป็นยอดนักรบเป็นพระเจ้า
เป็นฆาตกรต่างหาก
พวกเขาก็เป็นไปตามที่ธรรมชาติสร้างมาไม่ต่างอะไรกับแก
ฉันให้10 วิในการตอบคำถาม
แค่10 วิก็พอเหลือแหละไม่ทันแล้วล่ะ ถึงตาพวกเขาแล้ว
ปืนอยู่ดีใช่ไหม
ทำไม
ถึงคราวใช้แล้ว แม้จะต้องเดินฝ่าหุบเขาแห่งเงามัจจุราช ข้าก็มิหวั่นอสูร
พวกเขาไม่กลัวคำสวดหรอกท่าน
ด้วยมีพระองค์เคียงข้าง